ตรงหนึ่งตรงหนึ่ง เพื่อนมาอีกเพื่อนมาอีก เอ้า
อ้าว
เพราะว่าเพื่อนพี่ขับรถไปแล้วไงมันเฮ้ย
โอ้โห
จอดเดินจอด โอ้ยตายกู
บนหลังคาบนหลังคา เน็ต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 
โอ้พี่นับ
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไปลงข้างล่างไอ้เหี้ย ใกล้ตัวหนึ่ง
เอ้ยรถมารถมา
เหี้ยแล้ว
ตรงหนึ่งตรงหนึ่ง เพื่อนมาอีกเพื่อนมาอีก
เนี่ยนอนอยู่
เดี๋ยวเช็คเน็ตไปไม่ไม่ไม่เช็คเน็ตให้
ตายตายระเบิด
บนบ้านนี่
บ้านบ้านหมดยังบ้าน
เห็นมันยิงเฮ้ยมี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  ไอ้สัตว์ นั่งอยู่ในซุ้มไอ้บนหลังคาเออ
บ้านน็อกบ้านน็อก มาเอินเอินแล้วลูก
ไปไปเลยชุบอยู่
เฮ้ยสองตัวสองตัว
หลังมาหลังมาหลังมาโฟนเล่นในบ้านก่อนโฟนเล่นในบ้าน
อือโดนกระทะ
ปีเวลเด้อ ถามว่าหมด
น็อกน็อก
ครับ
น็อก
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
โอเคเราในนี้เราจอดในนี้ก็ได้
Marked a location.
สวยครับไป
โอ้โห
เออ support support ไอ้แก้ว
มันโดนอีกตี้ยิงมาไงมันเลยน็อกเมื่อกี้ หมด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  สวยสวยตี้นี้หมดครับ
โอ้ไม่ได้เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชนเลยนะ เฮ้ยสามชั้นนี่หว่า
เฮ้ยกระแพงมีไหม กระแพงกระแพง
น็อกหนึ่ง
โอเค เออ
Watch out!
โดนโดนไฟโดนไฟเข้าเลยเข้าเลย
ทางเจ็บเลยอ่ะ
เอาหมด
สวยสวย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่กดตี เฮ้ยมีมีเครื่องเครื่อง
น็อกอยู่ครับน็อก เออเออเออจะเฝ้าเขาบ้านนะพี่โต อยู่แถวบ้านหรือเปล่าวะ
หัวแตกสัตว์เมื่อกี้นี้
เอาเอาเอาตีบ้านนี่ก่อนก็ได้ ปั๊มยาปั๊มยา พี่เราต้องได้ย้อนกลับไปเอารถนะพี่แต่ไอ้ตัวบนเขามีตีหนึ่ง เพราะว่าวงจะมาละ
Marked a location.
ดูดิ เฮ้ย
อืม อืม
เอ้ย ไม่
โอ้ นายก็รีบพูด
ไม่ไม่ไป
ขอปืนได้ไหมครับขอปืน
เนี่ยสิ
อย่างวะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
นายยิงเพื่อนเราทำไม
นายลากน้องเราทำไมอ่ะ
ปืนนาย
ที่นายลากน้องเราอ่ะ
เอ้าทำไม่ทัน
เอ้า โอ้โห เราต้องล้างแค้นให้นูละ
ไม่ไม่ตัวนึงไม่ กู หามเอ้ย
เพื่อนฝากค้ำเลยนะเบอร์สอง
Okay.
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เต็มเลย
Watch out!
สองตัวเดียวตัวเดียวพี่ เอ้า
อ้าว
<laughs>